พ่อของชาวลันนี่บ่
โดย
โอ้บ่มาเลย
บ่มาเลย
ความหมายคือหนีไปน่ะบ่
จักตายจังยัง
หนีไป
หนีไป
จักตายจักยัง
จักตายจังยัง
บัดนี้น่ะแม่เด้อแม่เล่าเด้อซะ
แม่เราลดฮอตชามปีชีปีแล้วเอาผัวไหม
อ๋อหลังจากที่ว่าผัวไปฮอดสามปีสี่ปีนะเอาผัวใหม่
ที่คันถ่า เอาผัวไหมเพิ่นบอกว่าฮอตชามปีแล้วบ่เห็นมาแล้วเอาผัวใหม่ก็บ่ผิด
อืม
แม่เท่านั้นเลยเลยเอาผัวใหม่แต่ผัวใหม่แล้วมันนี่เลยได้ชี้คน
อืม
เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาเล็กกับบุกมาถึงเฮือนพี่น้องของเบาลั่นเบิดเฮือนของพี่น้องเราหมดแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนั่นน่ะเฮือนมาตุทาเฮือนต่างๆเฮือนพี่น้องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สุขสบายดีกันเด้อพี่น้องเนาะมาตามเรื่องต่อเบาลั่นหรือว่าน้องลั่นนี่แหละพี่น้องว่าอยู่ไสกันแท้ไปแล้วบ่คือบ่เห็นมาถามเพื่อนพี่น้องเพิ่นว่าสิเห็นหรือบ่หั่นน่ะนอนไสเมื่อคืนนี่เฮาจะฮู้คำตอบ หรือว่าเราเป็นคนเล่ร่อนแล้วบ่มีไผให้นอนบ่พี่น้องเนาะเราก็ต้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปอันนี้ก็เป็นเฮือนของแม่ตุทาพี่น้องพูดเฮือนแม่ตุทาแล้วก็นี่เฮือนอ้ายเฮือนน้องเราเบิดแถวนี่เฮือนพี่เฮือนน้องเราเฮือนพี่เฮือนน้องเราเบิดละแถวนี่พี่น้องอ่ะเฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนป้าของ ป้าแล้วป้าทาปกติน่ะสิอยู่เฮือนหลังนี้ของบ่าวบ่าวรันนี่อยู่เฮือนหลังนี้ อยู่กับเอื้อตี มาขอกินข้าวอยู่นี้ แต่ว่าบ่เห็นเฮาเลยเฮาจะไปถามเพื่อนหลังนั้นเพื่อนหลังนั้นกับป้าแล้วคือกัน ปกติแต่แต่ว่าปกติน่ะเลยเราจะอยู่เพื่อนหลังนี้ เพื่อนหลังนี้นี่เป็นบ่อนกินข้าวประจำเราเลยเพื่อนแม่ตุทาเพื่อนแม่ตุทาผู้ผู้ผู้เพื่อนเราจะอยู่พุ่นพุ่นนี่เพื่อนเราเพื่อนเราอยู่พุ่นเพื่อนเราแท้ๆนะเราดิเห็นเราอยู่พุ่นอืม เพื่อนเราอยู่พุ่นพี่น้องก็ใกล้กันนะเพื่อนเราเพื่อนพ่อไม่เราจะอยู่ห่างกับอ้ายกับน้องเราว่าแต่ไมแต่ผู้ทุกข์นะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเราก็ได้เอาเอาเคยหลังนั้นได้มีผู้อยู่บ่โอ้รถไถพี่น้องเราก็พอแล้วเบิ่งเฮือนพี่น้องเรานี่นี่เฮือนพี่น้องเราแม่น อืมเอามาเห็นเบาวัดพอดีนี่
สบายดีอีกครั้งนะ
อ๋ออีกครั้งหนึ่งในสาย
น่าสบายดีแล้วนี่กิน
ต่อมาทักทายอีกเทื่อหนึงเนาะ
เออ
นี่แหละเพื่อนเจ้าร้าน
แม่นบ่หลังนั้นบ่จะไปวานเนี่ย
โอ้ยข่อยพังอัน แม่อันนี้เล่านะเป็นแต่อีตนแห้งได้เบาดีเอ้ย
พี่ต้นบ่
ซื้อข้าวซื้ออันนั้นมาซื้อซีนมาพ่อใหม่ซื้อซีนมาเนี่ยบ่ให้กินแม้แต่คำเดียว
อันนั้นแหล้วจากเราจากอันนั้น สงสัยว่ามีพี่อันชาวบ้านเว้าให้เราบ่จักเราจังบ่อยากอยู่เฮือนท่านหมอเนาะ
บ่แน่นะนี่ก็ได้มีน่าสิมีคนใกล้เคียงหรือว่าแนวใด
ใส่ร้ายใส่ร้ายท่านหมอนะบางเทื่อก็ใส่ร้ายท่านหมอว่าท่านหมอบ่อยากให้อยู่แล้วน้องรันละน้อยใจบางทีหั้นน่ะ
อาจเป็นไปได้ได้กรณีก็ได้
ข้อสันนิษฐานเพราะว่าท่านหมอเคยโดนใส่ร้ายมาโดยตลอดเด้
ฉันละเอาอัน
น้องรัน
น้องรันนี่ไปเปิดใจคุยกันเบิ่งกับท่านหมอเนาะ
ใช้เราอยู่บ่
อยู่หั้นแหล้ว
จะไปหาเราแล้วบ่
ยังถ้าไปพร้อมกันหลายคนเนาะ
แม่นเพราะว่าเว้าง่ายๆครับเฮาไปผู้เดียวมันก็คือเฮาไปลักสิ่งลักของเนาะ
แม่น
เอาๆๆเดี๋ยวสิไปพังแม่ตู้เอาก่อนเด้อชื่อจะได้แม่ตู้นี่
ไปๆยังบ่ได้ถามชื่อเลา
เอ้า เดี๋ยวบ่ได้ถามสำบายดีสำบายดี
ไปดี
เอ้าชื่อจังได๋แม่ตู้บ่บอดลืมถามชื่อ
ชื่อแม่น่ะ
ชื่อแล้ว
โดย
ตุลา
แม่ตู้ลาน เอาให้บ่าวเวียงถามความจริงเลย
แม่นกำลังถามเพิ่นว่าอันเหตุผลที่ว่าท่านหมอนะเราว่าท่านหมอให้บ่รันนี่ ไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้ท่านหมอกินเนาะ
โดย
อ่าบัดนี้แหละบัดหลังจากที่บ่รันออกมาจากบ้านท่านหมอนี่เล่าอะไรมาหาเจ้าอยู่บ่
ไป
วานนี่นะบ่รันน่ะ
หาไม่ได้คู่
บ่ฮู้บ่
หาไม่ได้อยู่ลูกเอ้ยหาไปเชียร์หญ้า
เจ้านี่ยังบ่ได้คุยกันเลยกับบ่รัน
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้แอน
อืมข้าข้าว่าข้าว่าเราไปอยู่เพื่อนท่านหมอนี่เจ้ายังบ่ได้เอ็นกันเลยบ่
ยังไม่ได้แอน มีแต่เมื่อนั้นหันเพิ่นมาว่า
อืม
ป้ามีบกบอ้าวใจเห็นยังกบอ้าวจะให้ลุงจานเอาเอากบมาจะใกล้คนมาตกหะวะ
อืม โอ้เพิ่นอยากได้กบไปให้ท่านหมอกิน
โดย
อืม
บัดเมื่อนั้นว่าป้ามีบ่งวงใหญ่
อืม
มีโต้นบ่บ่มีหะวะ
อืม
จะไปยังบ่ออกทงนาหาผลอึดยังให้เรากินหะวะ
อืม
จะไปจะบ่ไป บอกไป
อืมอะอันนี้ก็สิขอถามเลยแบบว่า อ่า เรื่องราวของบาวลั่นนี่บาวลั่นกับอันพ่อแม่เรานี่ กับพ่อกับนี่เรานี่ แบบว่าคือว่าได้ยินแต่ว่าเพิ่นน่ะมีอันพ่อใหม่บ่คือว่าแนวใดอ่าเจ้าเล่าแต่ต้นมาเลย
พอไม่พอ
พ่อเราน่ะไปใช้พ่อเรา
เล็กพอไม่อะพอเราหันป้าว่าว่าตัวว่าลูกไปหาเงิน ไปทำงานก็เดินลูกเอ้ยไปเห็นมาเลยลูกเอ้ย
พ่อของชาวลั่นนี่บ่
โดย
โอ้บ่มาเลย
บ่มาเลย
ความหมายคือหนีไปนะบ่
จักตายจังยัง
หนีไป
นี่ไป
จักตายจักยัง
จักตายจังยัง
บัดนี้น่ะแม่เด้อแม่เล่าเลยซะ
แม่เราฮอตชามปีชีปีแล้วเอาปูไหม
โอ
ที่คันถ่า
้ หลังจากที่ว่าผัวไปฮอดสามปีสี่ปีนะเอาผัวใหม่
เอาพวกไหมเพิ่นบอกว่าฮอตชามปีแล้วบ่เห็นมาแล้วเอาพวกใหม่ก็บ่ผิด
อืม
แม่เท่านั้นเลยเลยเอาพวกใหม่แต่พวกใหม่แล้วมันนี่โดดได้ชี้คน
อืม ได้ลูกผัวใหม่นี่บ่
ลูกหัน ได้พวกใหม่หัน
อืม
ลูกน้องเรานี่เป็นน้องแท้ๆกับพ่อกับแม่บ่หรือว่าน้องกับพ่อใหม่
น้องพ่อไม้อันนี้
น้องพี่
โอ้
ลูกของผัวใหม่ตัวนี้นะ
โดย
แสดงว่าเราตัวคนเดียวอีหลีนี่
โอ้
คนตัวเดียวแล้วหันมีน้องชาวสองคน
บ่าวลั่นนี่บ่
หนึ่งอยู่ไทย
ลูกกับผัวก่อนนั่นบ่
พวกก่อนค่ะ
โอ้
ผู้นี้หันอยู่ในบ้านให้เด้เฮือน อยู่น้ำยา
อืมอยู่เฮือนย่าอืม
อยู่เฮือนยา เนี่ยบาติลานหันแล้วจะไปชะไดไปบ่มีพระวนวายเอื้อยกับบ่วนน้องกับบ่วนนะ
อืม
อยู่ได้กินได้กินแล้วไปใช้นี่เด้คือตีหันชะลูกข่อยหัน
อืมอยู่เฮือนมีตุท่านี้
คืนประตูทาหัน
มาขอกินอยู่นี้
ขอกินอยู่หันมันเป็นมันหนักเลยอ่า
อืมแบบแม่นอันนี้สิขอถามเจ้าเนาะในในนามเจ้าเป็นคนเป็นญาติพี่น้องแล้วก็อยู่อยู่บ้านนี่เนาะแบบคือว่าอ่าเราบ่อยู่นำพ่อใหม่บ่ได้คือว่าผิดกันถือบทคือว่าผิดเถียงกันตีกันบ่แม่นบ่ที่ว่าตามที่ว่าลั่นเว้านะบ่
พอแล้วตี
พ่อตีเราบ่
โดย
พ่อพ่อใหม่บ่แพง
พอแม่บ่แพง
บ่แพงลูกเมียเก่าอันบ่แพงลูกผัวเก่า
บ่แพงลูกบ่แพงมากิลัน
อ๋อ
เท่ากิลันผู้เดียวนี่บ่แพง
อ๋อผู้อื่นน่ะแพงเบิด
ผู้อื่นนี่แพงได้ไปสั่งก็ให้กิน
เอ
บัดผู้นี้ได้กินชินได้ปลาก็บ่ให้กิน
อ
เพราะว่าผู้ผู้เดียวนี่บ่บ่แม่นลูกเรา
ถ้าถ้า สามคน
สามคน
ผู้หญิงสองเนี่ยเนาะ
มียิงช่องกับเขาเอาผัวมาละ
แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่นำเนาะ
นี่หากแต่ว่าอันพ่อใหม่นี่คือว่าเท่ากี่ด้านนี่อยากกินหยังก็บ่ได้กิน
มากิน
เออ
คันพอมาอยู่
โอ
คันพอ้มานี่ได้ได้กินไปลักกิน
โอ้
มันเป็นมานานได้ลูกเอ้ย
เอ้าบัดผู้เป็นแม่ได้ซะ
มาพูดมันมาก็บ่บ่ได้พวกบ่ได้ได้ก็อยู่
อืมย่านผัว
ยานผัว
เว้าความซื่อกับพ่อมผัวน่ะ
อืม
พร้อมเอาใจผัวถ้ามาพร้อมผัวมันสิไปหยังปนปัน
อืม
มันลูกบ่อยู่พี่บ่ปะในบ้านในเมืองไผจะเบิ่ง
อืม
ไผก็บ่มีข้าวมีน้ำทุกข์ยากปากหมอง
แบบว่าหยุดพาไปแท้
อืมแล้วนี่มามาขอกินน้ำเจ้าได้เลยบ่เราเคยมาขอกินข้าวน้ำเจ้าเรื่อยอยู่บ่พอตลอดเนาะ
พอ พอตลอด
หนัง ถ้าไปพร้อมกัน
อืม
ค่อยมีก็ค่อยให้บ่มีแล้วก็อยู่
อืม
มื้อนั้นก็คอยจุบยาอย่าปลุกได้ลูกเอ้ยก็ว่าอย่าปลุกได้
พอสูบยาน้ำเจ้านี่บ่
โดย
โอ้แสดงว่าว่าวกีรันนี่เราถูกพอพอเลี้ยงนี่ทำลายมาตลอด บางเทื่อบางทีอาจจะเก็บให้เราคิดเดี๋ยวเราไปอยู่น้ำท่านหมอได้อ่ามีคนเว้าให้นั่นนั่นนี่เราอาจจะอยู่บ่ได้ยันชาวบ้านเว้านะเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่ายันชาวชาวบ้านว่ามาอยู่น้ำหยังท่านหมอบ่แม่นเอื้อยแม่นน้องหั้นนะ
โดย
เราเลยคิด เราเลยหนีไปบ้าน
นี่ไป
เพราะว่าทางร้านท่านหมอเรายืนยันแล้วเด้เราบ่ได้ให้
อืม ท่านหมอบ่ได้ให้เราไปถามเราน่ะ
มีคนหนึ่งเข้าให้กินแฮ่งดีแล้วอะ
เราบ่ฮู้ว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อไปให้ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่เรือนท่านหมอซื้อไปให้เรา
นี่นะเอาเนาะ
โอ้บ่ยังบ่ได้เอาอา
เอาเห็น
แม่
ทางเมียป้านี่พร้อมอยู่บ่ให้ไปอยู่นำท่านหมอ
พร้อมลูกเอ้ยคะแนนมีผู้เลี้ยงหักซอย
อืม
หามันติบริได้หักแพงกันได้อยู่นั่นค่อยไหว
เพราะคำเห็นเลามันหยังได้เราอยากถามเลาคำว่าเลาอั่นบ่กล้าไปก็เราจะเอาเสื้อผ้ามาให้เนาะเอาเสื้อผ้ามาให้เลาแบบว่าเราสิไปอยู่นำอยู่ไสกันแน่หั้นนะไปอยู่นอนอยู่เถียงไร่เถียงนาคนบ่จักหน่อยบัดสิไปอันนั้นนี่จักหน่อยเขาว่ารักของเขาบัดยังสิเป็นเรื่องเป็นราว
โดย
อืม
เบาลิว่าถ้าเห็นเรานี่สิชวนเราไปคุยให้รู้เรื่อง
ไปไป
คุยไปคุยกันกับท่านหมอเลยนะ
ไปอยู่เรือนท่านหมอพู้นเนาะ
โดย ไปกับชุมเฮาบ่ต้องย้านหยังตอนคุยกันบ่ลงตัวจังให้เราเอาเครื่องออกมา
อืมบัดนี้แม่แม่เพิ่นเอาผัวใหม่หลังจากอันผัวเก่านี่ไปบ่มาสามปีแล้วเอาผัวใหม่เลย
โดย
เฒ่ากีรันนี่ก็ยังน้อยอยู่เนาะ
อย่างน้อย
อายุเลาแท้จริงนี่ประมาณเท่าใดเฒ่ากีรัน
ดีๆฮะ
แม่น
มันฮอตชามชิบปลายแหละ
สามสิบปลายคนประมาณรุ่นเดียวกับซุมเรานี่นะเนาะตามเราเบิ่งคนนี่ประมาณรุ่นเดียวกันนี่สามสิบสี่สามสิบห้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ลั่นได้แต่ว่าเราเว้าว่า26
แม่น
27 26
แม่น เราบ่จื้อเนาะแม่เนาะ
จื้อแล้วจื้อลูกเราก็น้องเราก็ใหญ่หมดแหละ
อืมเราบ่จื้อ อืม
เอาผัว
เพราะว่าขนาดเนาะลูกเมียเก่าลูกเมียลูกผัวใหม่นี่นะลูกของแม่เราลูกผัวใหม่นี่ลูกพ่อใหม่นี่ก็ยังมีแต่ผู้ใหญ่ๆแหละเนาะ
โดย
มีแต่ผู้ใหญ่ๆแหละบัดนี้อันไปเอาแม่เราเอาผัวใหม่มีลูกจักคน
มีชี่
สี่คน
มีช่องชายช่อง
บัดนี้เพื่อนเพื่อนหลังนี่น่ะเขาบ่ให้อยู่บ่เราจังบ่ได้อยู่นำเพื่อนผัวใหม่
ไป
เออเพื่อนหลังที่นี่
เพื่อนเขาอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เพื่อนเขาอยู่เดี๋ยวนี้นะเพื่อนที่ลูกมันผัวใหม่อยู่นี่ลูกของพ่อใหม่อยู่พ่อเลี้ยงอยู่
ให้อยู่
แต่มันอยู่นำกันบ่ได้
อยู่นำกันไม่ได้
อืม
อยู่แล้วให้กันผิดกัน
อืม
แต่จะอยู่บ่
อืม
กันอยู่ตะกี้ก็เอาแต่ลูกเขาละแช่แช่ลูกเราได้ยังก็กินแหละอยากกินลั่นน่ะไปแหละ
อ๋อก็ อ๋อลูกเพิ่นเองหั่นบ่
ลูกเพิ่นเองอะได้กินแหละลาบกินไปยังก็กินยำบุญยำฉิน
งาม
บัดผู้นี้
อืม
บุญก็บ่ได้กินบ่
มันมาแต่แลนแต่อันนี้มันมีผัวอีกเอาชิ้นที่ได้ให้กินละให้ลาดกิน
อืม
ร้อยหนึ่งช่องร้อยกันเจียวชนึง
อืม
ใครผู้เห็นนี่
ถือว่าโดนรังแกมาแต่น้อยว่ะ
แม่นๆนี่แหละข้อยยังว่าเหตุผลที่ว่าบางเทื่อบางทีเราอาจจะอ่ามีชาวบ้านเว้าแล้วเราสิอยู่นำท่านหมอบ่ได้เรามันเป็นแบบว่าคิดหลายว่าซั่นซะ
บ่มีของเราเองบ่มีของเราเองจักอย่างเลยมีตั้งแต่ของพ่อไม้ของพ่อไม้ก็สิเป็นของน้องแล้วน้องกับพ่อไม้หันเนาะก็สิเป็นของเขาเราก็บ่มีสิทธิ์อยู่เพราะมันผิดกันตลอดเด้
บ่น้องละเฮ็ด
บ่นะน้องกับพ่อใหม่นี่นะ
น้องให้บ่
อ้าย
อ๋ออย่าน้องตีนะอยู่เฮือนนี่มันมีผู้ชายสองคนบ่
มีเสือช่องตัวนั้นมันมันเขาสิเตียมันได้เบาเบาปัดไปเบิ่งพุ่นได้ได้รีบเลื่อนได้ได้นอนทันตื่นบ่
ฮะ อืมอันนั้นเนาะเฮือนเนาะ
โดย
อืมเว้าง่ายๆว่าบ่มีสิทธิ์ในในส่วนตัวนั้นนะเป็นเฮือนของอันของพ่อใหม่แหละคำว่าลั่นสิเข้าไปวุ่นวายอะไรมันก็สิบ่ถือกับเขาอีกกับน้องอันผู้อันพ่อใหม่นี่
บ่คันเด็กน้อยอยู่นี่ไปนำไปนำแม่ ไปนำแม่หั่นเขาชอบหนึ่งก็หึง
อ
อันืนี้มันน้องมามาช่อแลจักสิได้นั่นเราก็ดิ
ม อืมๆๆ
อืมมาให้กินแม่เนี่ยน้อง
น้องตัวเองเนาะ
น้องตัวเอง คือบ้านนั้นไปพุ่นแล้วอาอีพุ่นน้องมันไปใช่พุ่นน้องล่ะ
อืม
ผู้ก็มาเต็มน้ำแม่
อืม
ลังเทื่อมาไทยบ้านไทยเมืองผู้ช่างมาว่า มาให้ยังมาวนว่าช่างนี่นี่
อืม
อยู่น้ำข่อยแล้วบัดน้องมาอยู่อีก
อืม
มันมาชิเวาอีกได้ค่ะ
อืม
เห็นไหมน้องมาเบาบ่ฟัง
อืม
อืม
น้องว่าบ่พัง
น้องบอกบ่ฟังเขาใหญ่แล้วเนาะ
แต่ว่าบ่ในตอนนี้น่ะบ่รู้ว่าเราไปไสแล้วก็บ่เห็นเลาซุมเราก็ไปถามแล้วอยู่เรือนท่านหมอก็ในนำทางนำหยังก็คือว่าบ่เห็นเลาย่างเนาะเมื่อวานนี้เจ้าไปเห็นย่างลงบ้านเดือบ่
โดย โดยเมื่อคืนนี่บ่ได้เห็นบ่ฮู้บ่ว่าเรานอนอยู่ไสเอ้าเราสิไปอยู่ไสบาดนี้เนาะแสดงว่าเราบ่มีฮอดวันนอนเด้เดี๋ยวนี้
แปลกแค่ว่าตอนเราออกมาจากบ้านท่านหมอคำว่าเราตัดสินใจสิออก เราบ่เอาเครื่องเราไปหั้นนะเฮ้ยเครื่องในที่เราซื้อให้เราอยู่แล้วเครื่องนะ
บ่เอาได้ขยันหมู่บ่ได้บักอันนั้นบ่เอาได้
ฮะ มาบอกหยังเราเป็นคนซื้อให้เรา
เครื่องเราเองเนาะ
เครื่องเราเองเสื้อผ้าหน้าแพรมันยังเป็นมุ้งเป็นหยังชุมเราซื้อให้เราเนาะเราบ่เอาหรือว่าตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเรายังสิกลับเข้าไปอีกบ่จักเนาะมันออกมาได้หมู่ว่าว่ามึงบ่ต้องเข้าไปเลยแล้วสิบ่กล้าเข้าไปเลย
อืม
บางเทื่อบางทีเนาะแม่เนาะ
โดย
อืม
เขาเป็นคนเก่งใจคนเนาะ
ดำพีแล้วว่าเอาคันอันนั้นแหละเอามันยันทันมาเว้าในนั้นในนี่ไปอยู่หั่นแหละ
อืม
แล้วไปก็ไปเลยคันลูกคิดเห็นแหละชื่อให้เจ้าได้เอาเด้อมันมาเอา
เขาบอกอยู่มื้อนั้นก็เสื้อผ้าหยังชื่อให้นั่นโอ้รวมเงินของบ่จ้อยซื้อเบิดเป็นล้านปลายเพิ่นได้ซื้อเสื้อผ้ามื้อน่ะ
มันหลายได้เนาะ
เป็นผ้าห่มเปียกแล้วเนาะ
อืม
แล้วมันนุ่งแต่ช่วงขาสั้นย่างเลาะทาง
นะ
อืม
ช่วงเสื้อคาคิงเมื่อวานนี้ก็เห็น
ไม่ใช่เด้เนาะ
แล้วว่าจะไปเล่นน้ำป้า อยู่ไสป้าอยู่พ้นเรือน่ะ
แต่ว่าเราไปอยู่พุ่นไปจะไปนอนพุ่นจะบ่
มาก็บ่ได้เห็นหน้า
อืม
เจ้าเป็นป้าแล้วบ่หรือ
เออ โดย
เราก็เป็นป้า
เป็นป้า
เราน่ะเป็นแม่เราน่ะเป็นลูกหลานเนาะ
น้องละหมู่แล้วค่ะ
น้องลาหมู่นะแม่ชาวกีรัน
ทิพ
แล้วแม่เท่ากินลันน่ะ
ค่อยเลย
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานบ่คือเมื่อบ้านผัว
แม่ล่ะค่ะ
แม่
เมื่อบ้านผัวบ้านดอน
หนีลูก
บบลูกจ้องคนในนี่แหละลูก ไปทางไหนก็ขับบอกว่าพักเดี๋ยวปบลูก
อืม
บอกแค่นั้นนะ
ลูกอันลูกผัวใหม่นี่บ่
โดยบอกบอกพัง
อืม
เดี๋ยวปบลูก
อืม
ก็น่านักใจอยู่เด้อ
เนาะ
นักใจได้ฟังเรื่องราวเรื่องจริงก็คือ เป็นลูกที่พ่อแม่บ่แพงพ่อแม่บ่แพงบ่แพงผู้เดียว
แพงอยู่ลูกเอ้ยห้องกับแพงลูกเขาอย่างวะ
อืม
ก็โตแกนโตลาผู้เดียวเนี่ยเขาบอกแพง
มีแต่เท่ากี่ล้านนั่นเขาบ่แพงน่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละแต่ว่าลูกพ่อแม่บ่แพงแพงบ่แพงผู้เดียว มันละเป็นกำพร้าเนาะ
อืม
คนกำพร้ากำพร้อย
คนงงงงะผู้อื่นเขาจะให้กินบอกคันมันมันเอื้อยน้องตัวเองขอกินให้กินเสียหลาน
แล้วก็คนบ่มักปากมักเว้าแหน่ข่อยชาข่อยเบิ่งน่ะ
ขอในข้าว ให้กินเสีย
เว้าบ่เก่งนะ
ไทยบ้านไทยเมืองเข้ากระช่างแหละ
ทางด้านอันอ้ายน้องอยู่นี่น่ะผิดกันตลอดบ่กับบ่าวกิรันนั่นน่ะ
เขาเขาหยุดพิษ
เพราะว่าหึงๆเราจังมาเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
บ่ถือกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ
ถือกันตลอดอายกับน้องค่ะ
ข้อยได้ยินบ่าวบอสเว้าอยู่ว่าซื้อซีนมาก็บ่ให้เรากินนำบ่
ให้กิน ให้กินแต่ลูกเรา
ให้กินแต่ลูกตัวเองบัดนั้นลูกเลี้ยงนี่บ่ให้กิน
อ๋อห้ามโป่งได้เฮ็ดแบบนั้นเนาะคนกี่ทีเนาะกี่ทีบ่เท่ากัน แพงกับผู้เดียวแพงลำเอียงน่ะ
ปบมาแต่ใช้
ใช่เอื้อตีนี้
เอ้ยตีนี้ยำยำชินกันเลย
อืม
เอ้ยตีก็มันมีผัว
อืม
แล้วเอากะร้อยหนึ่งช่องร้อยกับพักเดียวนะนะชินกันดิ
อืม
จมเรามีผัวแล้วเราเอาชมเงินนี่ละ
ขนาดยามบุญยังบ่ได้กินก็เชิญสิยามธรรมดาแล้วซื้อแนวกินมา
อืม
ยำธรรมดาก็ไม่ได้กิน
สรุปแล้ว
ถ้าบ้านถึงเมืองก็ถามเบิ่งคันทำบ่จักคันหาว่าบ่ชื่อ
สรุปแล้วเราบ่มีบ่อนอยู่เลยนะ
อืม
ว่าหาว่าชื่อ
บ่บ่มีบ่อนอยู่เลยสรุปเนาะ
โอ้ย
บอกง่ายๆว่าประมาณนี้ก็บางเทื่อบางทีบัดผิดกันกับน้องเขาก็บ่แม่นเพื่อนพ่อมึงเขาก็สิเว้าสิเราก็อยู่บ่ได้
อืมแสดงว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันสองไอ้น้องเนาะพวกนี้กันเนาะเบากินละละเล่ร่อนบัดนี้ หลังจากที่พ่อแม่ไปแล้วอะนะเออๆก็ถือว่าได้ยินความจริงแล้วเนาะบ่าวเวียงไซ
แม่นๆๆๆ
ตะกี้หันป้าตะกี้ลันอยู่เพราะบ้านเขาว่าถือไปหมดลูกเจ้าฮะมันนี่มันลูกเราก็มาแหละมันป้าทั้งลูกตัวเองบัดนี้
ปะเบิดเลย
ป้าหมดเลยหมดชามเลยบาท
อื ม
ทางทางการจะตั้งเพิ่นบอกให้เอาลูก
อ่า
เอาลูกเขาเองน่ะไปนำเบิด
ไปน้ำหมด
ลาให้บ่าวกิรันน่ะอยู่ผู้เดียวบ่เพิ่นบอกนะ
ให้ทากินร้านหันอยู่น้ำอีตี
อืม
นะและอีตี เออตีหันกุ้มอยู่ดอกกินลำคนเดียวหัน
อืม
อันนี้บัดมาอีกเป็นช่องบัดมาอีกลูกเช่นเราอีก
มากินน้ำบ่พวกนั้นก็มากินน้ำกันบ่
กินน้ำกันอีกนะวันนี้ก็ข้อเข้าผู้หนึงให้ผู้หนึงดอกให้ผู้หนึง
อืม อืม
เออแต่
นี่ให้หลานมาบ่มีเขา
อืม
เราก็ดีผู้ละปั้นผู้ละปั้นแหละ
อืม
เป็นมาได้ลูกเอ้ย
จักอยู่แบบใดเนาะ
อืม นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ฟังเรื่องราวพอสมควรเนาะเว้าดีเนาะ
โดยก็
อ่าก็สิประมาณนี้แหละเฮาสิหาเบิ่งราวต่อ
สิตามหาแล้วต่อ
คำว่าเห็นแม่นคำว่าเห็นเราก็จะเอาไปบ้านท่านหมอพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคำเราบ่อยู่ก็ให้เราเอาเครื่องของที่ว่าเฮาซื้อให้ให้เราเอาไป
นะ
อ่าพอได้เปลี่ยนเวลาเสื้อผ้าหน้าแพรเปียกหั้นนะในนั้นในนี่เนาะ
เพราะว่า โดย เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่างเราอยู่ว่างเรานอนอย่างชัดเจนในตอนนี้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
กลายเป็นคนเร่ร่อนอย่างเต็มตัว
เลย
แล้วไปนอนนั่นน่ะหันแล้วยันน้องแล้วนะ
อืม
กลางคืนหัน
เออเออเราบ่นอนดอก
แล้วไปล่ะ
เพราะว่าพวกนั้นก็ถือมีดถือหยังตลอดอยู่ตะลึมตึมติ้มอยู่ เราเลยบ่กล้าอยู่ปล่อยเบิ่งคักแหละ
โอ้โอ้อ่ะเบายังใช้ไปบัดนี้เดี๋ยวขอบใจละลายไม่เท่าเด้อ
นะ ขอบใจหลายสบายด
โดยโดยโดียโอเคท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเนาะก็ได้หับหู้แล้วเลวร้ายกว่าที่คิดอีกพี่น้องจังใดก็อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมี FC ติดตามตอนต่อไป พี่น้องเนาะสบายดี.